หากมีข้อสงสัยเรื่องการลาพักการเรียนและการรักษาสภาพนิสิต ห้ามพลาดชมคลิปนี้ค่ะ โดยนิสิตสามารถลาพักการเรียนได้ในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง นิสิตเจ็บป่วยจนต้องเข้ารับการรักษาตัวเป็นระยะเวลานาน โดยต้องมีหลักฐานใบรับรองแพทย์ตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด สอง นิสิตมีความจำเป็นต้องไปปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ หรือได้รับทุนแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ สาม นิสิตถูกสั่งให้พักการเรียน นิสิตสามารถดำเนินการรักษาสภาพนิสิตได้ในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นิสิตดำเนินกิจกรรมที่เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร โดยไม่ได้ลงทะเบียนเรียนรายวิชาในภาคเรียนนั้นๆ สอง นิสิตเรียนครบถ้วนตามโครงสร้างหลักสูตรแล้ว แต่ไม่ได้ต้องการขอสำเร็จการศึกษา หรือทางมหาวิทยาลัยให้ยกเว้นการขอสำเร็จการศึกษาด้วยเหตุผลอื่นๆค่ะ สำหรับการลาพักการเรียน หรือการรักษาสภาพนิสิต สามารถทำได้หนึ่งครั้งต่อภาคเรียน โดยนิสิตต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้น ก่อนเจ็ดวันทำการของวันเริ่มสอบปลายภาคค่ะ ในกรณีนี้ นิสิตต้องยื่นคำร้องเพื่อดำเนินการตามขั้นตอน และชำระเงินค่าธรรมเนียมตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด โดยสามารถดาวน์โหลดคำร้องได้ที่เว็บไซต์งานทะเบียนนิสิต regis dot t s u dot a c dot t h เมนู แบบฟอร์มคำร้อง หรือขอรับคำร้องได้ที่เคาน์เตอร์บริการของงานทะเบียนนิสิตค่ะ ซึ่งระยะเวลาที่นิสิตลาพักการเรียน หรือรักษาสภาพนิสิตนั้น จะถูกรวมอยู่ในระยะเวลาการศึกษาของนิสิตด้วยค่ะ น้องๆนิสิตสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ผ่านทางแฟนเพจ Facebook งานทะเบียนนิสิต มหาวิทยาลัยทักษิณ และทาง ไลน์ Official Account หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ